สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับพี่น้องชาว OverclockZone ที วี ทุกๆคนครับ อยู่พวกเรานะครับกับการแกะกล่อง เช่นเคยเป็นประจำทุกๆวันนะฮะ วันนี้ครับเป็นคิวของของใหญ่อีกหนึ่งชิ้นที่ผมนั่งหาข้อมูลอยู่พักพักใหญ่เลยนะครับ มี guide layout มาให้ เท่านั้นเองนะฮะไม่มีคู่มือไม่มีอะไรที่บอกลึกจริงจังนะครับ เป็นเมนบอร์ดที่ค่อนข้างที่จะน้อยคนนะ ผมว่าน้อยคนเลยแหละที่จะได้ซื้อไปใช้นะครับ ได้มีโอกาสสัมผัสจริงๆนะครับ เพราะมันเป็นตัวนี้ครับ Super Micro เอ็กซ์ สิบ ดี เอ ไอ อ่าสำหรับ Super Micro นะครับ อธิบายกันให้ฟังสักนิดนึงนะฮะ Super Micro เนี่ยเป็นเมนบอร์ดที่มีการออกแบบหรือว่าดีไซน์มาจาก ยู เอส เอ นะครับ United States of America นั่นเองนะฮะยี่ห้อนี้แบรนด์นี้เนี่ยผมเคยเห็นในบ้านเรานะ น่าจะสักโหเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ จะอยู่ในวงการของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Workstation นะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์แบรนด์นี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นแบรนด์ที่ทำเมนบอร์ดในจำพวกนี้ออกมานะครับเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงครับ หูตูบครับบอกเลยนะครับ แต่ผมลองเปิดไปยังเว็บไซต์ต้นสังกัดครับ ก็คือไทย สาม ดี Shop นั่นเองที่ส่งมาให้เรานะครับ ก็คือ Devas Natural เนี่ยผมเปิดหาข้อมูลของตัว เอ็กซ์ สิบ ดี เอ ไอ ตัวนี้ยังไม่เห็นนะฮะมีแต่ตัว เอ็กซ์ เก้า ดี เอ ไอ ราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับ สองหมื่น หน่อยๆนะครับสำหรับ เอ็กซ์ สิบ ดี เอ ไอ ตัวนี้ยังไม่ออกมา อย่าเพิ่งตกใจนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ไม่ดูแล้วปิดดีกว่าบอร์ดอะไรนะครับ เอาเป็นว่าดูไว้นะฮะว่าบอร์ดแบบนี้หน้าตาเป็นยังไง การจัดวาง layout ของเมนบอร์ดซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับมันเป็นยังไง อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งผลีผลามปิดหนีกันออกไป มาดูกันครับกับวันนี้ ของที่ bundle ให้มานะฮะชิ้นแรกเลยเป็นแผ่นพับแบบนี้ อันนี้เป็น guide layout นะครับแผ่นเดียวเลยนะครับเป็นสิ่งเดียวที่ผมมีในตอนนี้นะครับก็นั่งดูอ่านไปเกือบทุกตัวอักษรแล้วเหมือนกันนะครับเอาให้ชัวร์ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ฝาปิดด้านหลัง Back ไอ โอ Panel นะครับค่อนข้างที่จะหนานะครับพอสมควรนะสำหรับอันนี้ที่ให้มา สุดท้ายครับสำหรับสิ่งที่ bundle มาให้นั่นก็คือสาย SATA นะครับเป็น SATA สามจุดศูนย์หก Gigabit per sec ให้มาทั้งหมด หก เส้นนะครับเป็นสายสีส้มหัวสีดำงานค่อนข้างละเอียดนะครับผมบอกเลยสำหรับสาย SATA งานละเอียดจริงๆอ่ะทีนี้ครับดูที่ตัวบอร์ดนะฮะสำหรับ X สิบ D A I นะครับ เอา Form Factor กันก่อนเลยครับ Form Factor เป็น E A T X ที่เรียกว่า X สิบ A T X นั่นเองนะครับ ขนาดของมันครับคือ สามสิบสาม เซนติเมตร คูณ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร นะฮะ อันนี้ขำๆครับ ก็คือถ้าเกิดมองง่ายๆคือฟุตคูณฟุต สบายๆ ไม้บรรทัดหนึ่งอะประมาณนั้น นะฮะ layout ของตัวบอร์ดค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเมนบอร์ดพื้นฐานทั่วๆไปที่เราเคยเคยเห็นกันนะครับ มันไม่ใช่บอร์ด gaming ไม่ใช่บอร์ดที่เอาไว้ใช้งานปกติทั่วๆไปนะครับ มันเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ มันเป็น workstation นะฮะ เอาเรื่องของการวาง socket ซี พี ยู ก่อนนะครับ socket ซี พี ยู เนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด สอง ชุดด้วยกัน ชุดแรกครับคือ ซี พี ยู หนึ่ง จะอยู่ทางด้านขวา นะครับ ซี พี ยู หนึ่ง ตรงนี้นะฮะเป็น ซี พี ยู Socket สองพันสิบเอ็ด แน่นอนครับ ต้องเป็น สองพันสิบเอ็ด ทั้งสอง Socket เลยไม่ทั้ง หนึ่ง ทั้ง สอง นะครับ ชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู เนี่ยเป็นแบบ หก เฟสดิจิตอลอยู่ทางด้านนี้ มี heatsink ในการช่วยระบายความร้อนทั้งหมดเลย หก เฟส สล็อต แรม นะครับสำหรับ ซี พี ยู หนึ่ง ชุดจะมี Socket RAM เนี่ยทั้งหมด แปด Socket อ่าแบ่งเป็นชุด หนึ่ง สอง แบบนี้ นะครับก็คือเป็น Quad Channel เหมือนกันเหมือน สองพันสิบเอ็ด ทั่วๆไป ผมอยากให้มองทีละชุด อันนี้คือชุดแรกนะครับแบบนี้ นะฮะ ก็ ในเรื่องของ Socket ซี พี ยู ชุด หนึ่ง จะอยู่ทางด้านขวา นะครับมาถึง ซี พี ยู ชุดที่ สอง จะอยู่ทางด้านนี้ นะครับอันนี้จะเข้า อี แอล โอ พี เมนบอร์ดทั่วๆไปถ้าปิดแบบนี้ นะครับเหมือนกันครับเป็น ซี พี ยู แอล จี เอ สองพันสิบเอ็ด นะแล้วก็จะมี Socket RAM นะฮะหรือว่า Slot RAM เนี่ยอยู่เหมือนกันก็คือเป็น Quad Channel เหมือนกัน ทีนี้ครับผมขอพูดถึง Slot RAM โดยรวมนิดนึงนะฮะ Slot RAM โดยรวมนั้น ทั้ง สอง ชุด ซี พี ยู จะมี Slot RAM ทั้งหมด สิบหก สล็อต นะฮะหนึ่งชุดจะมี แปด ก็คือ แปดบวกแปด ทั้งหมด สิบหก สล็อตนะครับสิบหก สล็อตตรงนี้สามารถรองรับ แรม นะครับ แรม ดี ดี อาร์ สี่ ได้ทั้งหมดสูงสุด maximum เลยนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์จริงๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้หนึ่ง อ่าถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์จริงๆเนี่ย คุณต้องใช้แรม อ่า แรมที่เขาเรียกว่า แอล อาร์ ดิม นะฮะ แอล อาร์ ดิม จะมี ไซส์ของแรมแต่ละแถวเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก หกสิบสี่ คูณ สิบหก แถวเข้าไปก็จะเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิก นะครับ แต่บอกไว้เลยว่าหายากแล้วราคาก็สุดโต่งแน่นอน ปลั๊กไฟเลี้ยงครับ อยู่ทางด้านมุมบนด้านขวานะครับ อยู่ตรงชุดตรงนี้หมดเลย จากทางซ้ายมือก่อน อันนี้เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงของ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู หนึ่ง ซี พี ยู สอง ถัดมาใกล้ๆกันเลยครับ ก็จะเป็นปลั๊ก ยี่สิบบวกสี่ พิน ไฟเลี้ยงลงเมนบอร์ดนั่นเองฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ มาต่อกันที่ slot พี ซี ไอ Express หรือว่า expansion slot ต่างๆ ผมจะนับแบบนี้นะครับ เพราะว่า mainboard layout มันมาเป็นแบบนี้ สล็อตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ นับจากล่างขึ้นบนนะครับ ไล่ลงมาเลยอ่าไล่ขึ้นมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้ครับ เอาชุดแรกก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดเราเสียบหรือว่าใส่ ซี พี ยู ที่ ซี พี ยู หนึ่ง เพียงตัวเดียวนะครับ การทำงานของสล็อต พี ซี ไอ เนี่ยจะได้แค่ หนึ่ง กับ สาม ก็คือเป็น พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก ทั้ง สอง สล็อต แต่สามารถ Crossfire ได้ไหม เอ็กซ์ แอล ไอ ได้ไหม ตรงนี้ผมยังไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าเกินความสามารถนะครับ น่าจะทำได้นะครับ อันนี้คือ ซี พี ยู หนึ่ง นะครับ ได้แค่สล็อต หนึ่ง กับ สาม แต่ถ้าคุณใช้ ซี พี ยู สอง นะครับ คุณจะสามารถใช้สล็อต พี ซี ไอ ได้ทั้งหมดก็คือสล็อตที่ สอง สี่ ห้า นะฮะ ส่วนสล็อตที่ หก ตรงนี้นะครับ สล็อตที่ หก ตรงนี้เนี่ยเป็นสล็อตที่ควบคุมผ่านชิปอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นชิป พี ซี เอช อันนี้เป็นสล็อต เอ็กซ์ แปด ก็จริงนะครับ แต่ว่ารันสูงสุดได้แค่ สี่ เอ็กซ์ เอาเข้าใจง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับ expansion slot ทั้งหมด ทีนี้ครับ ถัดมาดูกันตรงที่พอร์ต SATA ต่างๆนะครับสำหรับเชื่อมต่อ hard disk เองนะครับหรือว่าจะเป็นไดรฟ์ ROM ต่างๆนะฮะพอร์ต SATA ตรงนี้เป็น สามจุดศูนย์หก Gigabit per sec ทั้งหมดครับ มีทั้งหมด สิบ พอร์ตนะครับเป็น ศูนย์ถึงเก้า นะฮะ control ผ่านชิป พี ซี เอช นะแล้วก็มีปลั๊กไฟเลี้ยงตรงนี้ครับ อันนี้เป็นโมดูล power connector ให้มาทั้งหมด สอง ปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กไฟเลี้ยง เผื่อว่าใครจะสลับ เฮ้ย วันนี้ไม่ใช้ Windows ลูกนี้ก็ปิดนะครับปิดการจ่ายไฟให้กับฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นไปนะครับน่าเสียดายครับให้มาเพียงแค่ สอง ปลั๊กเท่านั้น ขยับมาทางขวาอีกหน่อยตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type A ให้มา หนึ่ง พอร์ตครับ ขึ้นมาด้านบนนะฮะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ internal และตรงนี้บริเวณที่ว่างตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมติดหรือว่าเชื่อมต่อสำหรับพอร์ต SART แต่ เอ็กซ์ สิบ ดี เอ ไอ ตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ บริเวณนี้พอร์ต SART ครับผม ด้านหลังครับเป็น Back ไอ โอ Panel นะฮะ พอร์ตสำหรับเชื่อมต่อไปยังอุปกรณ์ส่วนพ่วงต่างๆนะครับ เอาด้านซ้ายมือก่อนเลย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ต ด้านบนเป็น สองจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ต ขยับมาตรงนี้นะครับ เป็น Audio Jack แบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel พร้อมกับนี่ครับ Digital เอส พี ดี ไอ เอฟ พอร์ต LAN หรือว่า อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ เป็น Dual Gigabit LAN นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า ให้มา สอง พอร์ต และสุดท้ายครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ต เท่านี้ครับสำหรับ Back ไอ โอ Panel ก็เรียบร้อยครับสำหรับ Super Micro เอ็กซ์ สิบ ดี เอ ไอ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังตัวบอร์ดนิดนึงนะครับ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ พี ซี บี สีเขียวตั้งงานแบบนี้ ชัดเจนนะฮะ พี ซี บี สีเขียวสำหรับเมนบอร์ดเนี่ย ผมไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะครับ แต่วันนี้กลับมาเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นบอร์ด Super Micro นั่นเอง ก็มี backplate มาให้นะครับ เป็น backplate ของ Foxconn ผมอยากรู้มานานแล้วว่า Foxconn เนี่ยเป็นอะไรกับ Solcon เป็นญาติกันหรือเปล่าหรือยังไง จริงๆแล้ว Solcon เนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็นลูกเจ้าของบริษัท Foxconn ก็เป็นได้นะครับ ไม่งั้นแกคงไม่ขนาดนี้นะฮะก็ฝากกันไว้นิดนึงครับ ให้คิดกันสำหรับ Foxconn กับ Solcon ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยอ่ะสรุปนะครับสำหรับ Super Micro เอ็กซ์ สิบ ดี เอ ไอ ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกเดี๋ยวขอนั่งดีๆนิดนึง อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับว่ามันไม่ใช่เมนบอร์ดที่สามารถจะสัมผัสกันได้ ใช้งานกันได้ง่ายๆนะฮะสำหรับบุคคลทั่วไป จะต้องเป็นคนที่มุ่งเฉพาะทางนิดนึงนะครับ เพราะว่างบมันในการใช้งานเนี่ยไม่น้อยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่จะใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ระดับนี้ ก็น้อยคนครับที่จะใช้งานมันจริงๆนะฮะผมชอบอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมผมชอบตรงที่มันไม่มีพอร์ตอะไรที่เป็นพอร์ตโบราณ เป็นพอร์ตที่ดูแล้วเฮ้ยพอร์ตอะไรวะ เฮ้ยเป็นเป็นบอร์ดอะไรวะ คือพอร์ตทุกพอร์ตหรือว่าสล็อตซ็อกเก็ตอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป็นพื้นฐานที่เมนบอร์ดทั่วๆไปก็มี และที่สำคัญครับ Audio Jack ที่ให้มานะครับเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Channel แบบ High Definition Audio ผมบอกเลยนะ ใส่ซ็อกเก็ตใส่ ซี พี ยู สองพันสิบเอ็ด สองตัว การ์ดจอ สาม ตัว แรม หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิก เปิดดูหนัง High Def เนียนกริบ เป็นแสนครับผมนะฮะแน่นอนบอร์ดตัวนี้ผม อย่างที่ผมบอกไปว่าหน้าเว็บไทย สาม ดี Shop ยังไม่มีราคานะครับยังไม่มีสเปคตัวนี้ แต่ตัว เอ็กซ์ เก้า เนี่ย ดี ไอ เหมือนกันเนี่ย ราคามันอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้ เอ็กซ์ สิบ ตัวใหม่กว่า ก็ลองตีราคากัน คำนวณราคากันคร่าวๆ อย่างที่บอกไปครับ ใส่ ซี พี ยู สอง ตัว ใส่แรม หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิก การ์ดจอ สาม ตัว ใช้ Sound on Board High Definition Audio ดูหนังเนียนกริบ ถ้าไม่ลื่นให้มาตีเลยนะฮะ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ Devas Natural ครับ ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้กับเรา แล้วก็น่าจะเป็นความรู้ น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนได้พบเห็นกันนะครับ ได้ดูกันว่าเฮ้ย มันมีเมนบอร์ดแบบนี้นะ จริงๆแล้วเมนบอร์ดที่มี ซี พี ยู สอง ตัวแบบเนี้ยอลังแบบเนี้ยมีมานานแล้วนะครับ มีมานานมากพอสมควรในการใช้งานหลายๆคนอาจจะไม่ได้เคยเจอกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านเช่นกันครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังพวกเรา พบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ